ในภาพยนตร์อีเรียมซิ่งมีฉากแอคชั่นเสี่ยงตายมากมาย และแน่นอนก็ต้องเกิดเรื่องไม่คาดฝันกลางกองถ่ายแน่ๆ เหตุการณ์ระทึกใจแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงไปดูกันเลยครับ
อันนี้เราพูดได้ใช่ไหมคะ ก็เราเริ่มต้นจากการที่ว่าแบบข้ามน้ำซึ่งเราก็ไปถ่ายกันสถานที่จริง ซึ่งมันจะเป็นแบบเหมือนสามแยกอะค่ะ แล้วน้ำตรงนั้นอะค่อนข้างเชี่ยวเบลก็แบบเหมือนต้องเดินฉีกออกจากกลุ่มเพื่อนนิดนึง แล้วทีเนี้ยมันแบบเกิดอุบัติเหตุตรงที่ว่าเบลต้องทำเป็นจม แล้วพอทีเนี้ยกำลังจะมุดหัวลงไปแล้วมันโผล่ขึ้นมาเร็วมากด้วยความที่แบบกระแสน้ำมันแบบมันวนกลับเบลกำลังจะแบบอ้าปากขึ้นมาบอกว่าพี่คะทำยังไงดีคะไม่จมเลยค่ะ เท่านั้นแหละจ้าแบบรูป ทีนี้ได้พี่บอลค่ะที่แบบอยู่ใกล้ที่สุดอะช่วยดึงขึ้นมา คือเบลอะยังไม่ทันได้จมนะแต่พี่บอลอะเขาตื่นเต้นมากจนเขาลืมหายใจแล้ว <laughs> กลายเป็นเขาที่แบบสำลักน้ำ
ผมก็คือเปรียบเสมือนฮีโร่ของเมืองไทยนะฮะ คือเราก็ไม่คิดนะว่าน้องจะลอยขนาดนั้นก็ตกใจนะตกใจแต่ว่าตั้งสติแล้วก็เฮ้ยดึงน้องเข้ามาแค่นั้นเองครับ
ก็เป็นแบบประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ จะบอกว่าทุกคนแบบทุ่มเทมากๆกับเรื่องนี้นะคะ ต้องมาดูกันนะคะ